บันี้ตันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พาการสมาทานศีลสมาทานไปนกรรมฐานแล้วสำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็จะขอพูดเป็นสองจุดดีกันคือเป็นกรรมฐานเริ่มต้นแล้วไจุดสุดท้ายว่าทั้งนี้ท่านพุทธบริษัทที่มาปฏิบัติย่อมมีอารมณ์ไม่เสมอกัน เริ่มต้นของการเจริญสมาธิก็หาทางความปรับพุ่งการพุ่งสางของจิตเป็นอันดับแรกให้ตามคำแนะนำขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำไว้หลายในด้วยกันทีื่อในบางขณะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้ใช้อนาปานุสติกรรมฐาน เมื่อการกําหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่นี่เป็นวิธีอนหนึ่งในการควบคุมอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจ ส้งใจไว้ในเฉพาะจุดอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะอย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธินี่คําว่าสมาธิไม่ใช่แปลว่านั่งหลับเพราะนั่งแล้วไม่รู้สึกไม่รู้เสืออันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สมาธิสมาธิคือเป็นอารมณ์ที่ทรงอยู่ในเฉพาะอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนี่เป็นวิธีหนึ่งที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะยักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิ นัขอจงเข้าใจไว้ดีว่าในช่วงขณะที่เรานั่งกันอยู่ครึ่งชงั่วโมงเวลาที่ปฏิบัติให้การที่จะทรงอารมณ์ให้อยู่ตลอดการตลอดสมัยครบครึ่งชงั่วโมงนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่เป็นไปได้ก็เป็นเรื่องของท่านผู้ทรงฌานหรือว่าพระอริยเจ้าเปรตสงโดยพ่ออย่างยิ่งก็คือพระราน์ ฉะนั้นอารมณ์ขบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะทรงสมาธิมันอก็อนน้หนีไปบ้างไปเรื่องธรรมดาถ้ามันสอดใายไปส่วอารมณ์อื่นแล้วรู้สึกตัวดึงเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้ได้นี่เป็นอารมณ์อันหนึ่งที่ฝึกสมาธิจิตนี่แบบหนึ่งที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วก็มีผลความจริงแบบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอหัวราชการที่เก้า มีทรงมีความเข้าใจดีมากเมื่อวันที่ดิบสองได้ไปหาท่านก็คุยกันเรื่องกรรมฐา,านแล่ก็บอกลูกสาวของท่านคือเจ้าฟ้าฤาษีสิริอรเพราะว่าท่านคนนี้บอกว่าอารมณ์มันฟุ้งซ่านคุมใจไม่อยู่แล้ก็บอกว่าเราก็นั่งอยู่ในห้องของเราหลับตามันคุมใจไม่อยู่แล้วก็ลืมตามองดูพระพุทธรูป มองดูนนบังมองดูนีนบน่บังมองดูดอกไม้ดอกไร้เครื่องประดับที่บูชาพระพุทธรูปบังมองดูวัตถุธาตุอย่างอืงอ่นบ้างก็ตามใจให้จิตมันอยู่เฉพาะในเหตุนั้นในจุดนั้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์สมาธินี่สนแสดงว่าพราะองค์มีความเข้าใจดีแล้วก็ทําได้ดีมากแต่ก็พูดอีกตอนหนึ่งว่าหรือว่าเชนนั้นเรานั่งดูที่พรม ดูผมดูลวดลายของผม,ผมให้จิตมันอยู่ที่ผมอย่างนี้ก็เป็นการรักษาสมาธิอันนี้เป็นของจริงเพราะว่านักปฏิบัติที่เขาปฏิบัติมันได้จริงๆที่เคยร่วมกันมาก็ใช้วัตถุธาตุทุกอย่างที่มีอยู่ข้างๆยังนั่งอยู่ในปา่าแล้วก็ดูต้นไม้ลืมตาไม่ใชหลับตา ลืมตาดูว่าต้นไม้นี่มันต้นเล็กแล้วต้นไม้มันต้นใหญ่ต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นอะไรใบไม่เขียวใบมันชุเขียวชุอุ่มหรือว่ามันร่วงโรยดูไปดูพิจารณาไปอาการที่จิตจับอยู่ที่ต้นไม้หรือว่าทุธาต่างๆมันอยู่เฉพาะจุดนั้นจิตไม่ยุ่งไปกับสุนอื่นอย่างนี้จัดเป็นอารมณ์เป็นสมาธิแล้วถ้าเราพิจารณาดูต้นไม้ว่าต้นไม้นี่เดิมที่เดียวมันก็ไม่มีต้น มันก็อาศัยเม็ดอาศัยเม็ดเกิดขึ้นรากเกิดขึ้นํานต้นขึ้นทีละน้อยเดน้อยใหแรกขึ้นไม้พยาหาใบไม่ได้ต่อมมาก็ใบมนๆแล้วต่อมาก็คลี่ไปได้ใบสองใบเวลานานเท่าไหร่ก็แตกเป็นสาขาขึ้นโตขึ้นมีสาขากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ต่อไปเมื่อมันโตถึงเต็มที่แล้วอายุของมันหมดค่อยร่วงโรยมาทีละน้อยเนน้อยลงที่สุดก็ตาย ถ้าอย่างนี้ก็จัดว่าเป็นสมถะภาวนาเป็นอารมณ์สมาธิเหมือนกันคือพิจารณาตามความเป็นจริงของสภาวะของต้นไม้แต่ถ้าเราจะคิดลงไปในหนึ่งการดูอย่างนั้นถ้าคิดว่าต้นไม้นี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นตแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงโตขึ้นทีละน้อยแะะน้อยไป,ไปการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ใบไม้ที่เขียวเอุ่ม ชุ่มไปด้วยอาหารที่เป็นน้ำแต่ไม่ช้ามันก็เกิดความหิวแห้งมาทีละน้อยอยใบเก่ามาหล่นหมดไป,ไปใบใหม่ขึ้นมาแทนอันนี้มาเปรียบเทียบกับร่างกายของเราไอ้ร่างกายของเรานี่มันจะทรงอยู่ได้เพราะว่าสายสันตติคือการสืบต่อเชื้อเดิมมันหมดไปเราคือกินอาหารเข้าไปเต่ทำไมมันก็เกิดเชื้อใหม่ ที่มันทรงอยู่อย่างนี้ได้ก็เพราะศัยอาหารที่เข้าไปปรนเปลือยถ้าขาดอาหารเมลไรมันก็ตายเมินนั้นข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดก็มีออกมากเหมือนต้นไม้ที่เราเห็นต้นไม้ที่เราเห็น,ม,หนมีความสวยสดสวยงามต่อไปเมื่อกําลังของต้นไม้ประสายของต้นไม้มันเสื่อมโทรมลงรากก็สามารถจะดื่มอาหารมาเลี้ยงตัวต้นไม้ให้ได้เต็มที่มีความบกพร่องมีความสุดโทรม ในที่สุดต้นไม้อาหารเลี้ยงไม่พอมันก็ตายข้อนี้ชั้นใดร่างกายของเราก็มีสภาพเช่นกันที่องค์สมเด็จพระพุทธวันกล่าวว่าสเพสตาอาหารลติกาสัตว์ทั้งหลายทรงอยู่ได้เพราะอาหารนิ้งที่ร่างกายของเราทรงอยู่ความจริงของเก่ามันหมดไปที่ยังไม่ตายของของ,ของ,ของใหม่เข้ามาแทนที่ ถ้าววัยวะภายในส่วนใดส่วนหนึ่งมันไม่มีความสามคัคคีกันแลงหมดกำลังที่จะทำการย่อยทำการจ่อาหายไปเลี้ยงร่างกายเมื่อนั้นร่างกายก็เริ่มสุดโทรมและในที่สุดก็ตายถ้าคิดอย่างนี้เป็นมิปาาัสนาญาณเป็นอันว่าถ้าเราจะใช้จิตดูของในห้องของเรา อะไรก็ได้ลืมตาไม่ต้องหลับตาหลับตานี่ราร์มันพุ้งสั้นมากกว่าลืมตาลืมตาจิตมันจับเฉพาะภาพอย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปถ้าดูดูพระพุทธรูปคิดว่าพระพุทธรูปนี่เป็นรูปเรปียบของพระเจ้าอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วถ้าเราคิดกนไปว่าพระพุทธรูปจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระธรรมคำส,สอนที่องค์สมเด็จพระจินวรรสอน เป็นเหตุให้บรรดาพระสาวกทั้งหลายเห็นความสำคัญว่าควรจะปั้นลูกองสมเด็จพระสงฆ์แทนพระองค์ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกในความดีที่องค์สมเด็จพระจินสศีสอนเรามาอย่างนี้เป็นธรรมานุปติกรรมฐานแล้วก็ถ้าเราคิด,ดว่าบรรดาพระรมคำสอนทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระชิตติมานจะส่งสนำแสงดงได้ที่ปรากฏอยู่ ก็เพราะอายสาวกองสมเด็จพระบรมคภูนำมาสอนอย่างนี้เป็นสังขารนุสติกรรมฐานอย่างนี้ก็เป็นสมาธิจิตการสมาธิจิตเราทำได้หลายวิธีไม่ใช่ว่าจะมานั่งจ้องเฉพาะนาปนานุสติกรรมฐานอย่างเดียวให้จิตมันน้อมอยู่ในขุศลส่วนใดส่วนหนึ่งนี่เราจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำในการสร้างสมาธิไปหลายแบบทั้งสี่สิบแบบด้วยกัน ในกรรมฐา,านสี่สิบในด้านสมถภาวนานี่เป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมดบางจุดองค์สมเด็จพระบรมสุทคตให้ทรงอารมณ์จิตอยู่โดยเฉพาะเช่อนาปานุสติกรรมฐา,านหนึ่งแล้วก็กสินีสิบอีกสิบอย่างอันนี้เป็นการทรงจิตไว้เฉพาะอารมณ์ไม่มีอารมณ์คิดแตมีแต่อารมณ์จำมีต่อารมณ์นึกพิจดจำเข้าไว้ แต่นอกจากนั้นอีกยี่สิองค์องสมเด็จพระสมาุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาเช่นอสุภกรรมฐานสิบเป็นต้นอนุสติเก้าก็มีหารสี่หารีบรโกสัญญาใจทุธาฐานสี่หรือว่ารูปสี่อารูปในความจริงแปรลมสมาธิเท่าทิ่านแต่เว่าต้องแช่เรมคิด ก็คิดอยู่ในขอบเขตที่เราต้องการที่ตามที่องสมเด็จพระจิตตมานทรงสอนอย่างนี้ก็เป็นสมาธิเป็นอันว่าการฝึกสมาธินี่ให้รู้ถ้ารู้จักจักเรารู้จักวิธีก็เป็นของไม่ยากไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ใช่ใช้หลับตาอย่างเดียวลืมตาควรใช้คล่อง เห็นเสาจิตอยู่ที่เสาเห็นฟ้าจิตอยู่ที่ฟ้าเห็นพระพุทธโรคจิตอยู่ที่พระพระพุทธรคเห็นเครื่องไม้ดอกบูชาเราจิตจับอยู่ที่นั่นอย่างนี้จัดว่าเป็นเอกตาลมในส่วนนั้นเป็นสมาธิแต่ได้ว่าจิตเราให้น้อมไปยินเป็นก็ตั้งอยู่ในส่วนกุศลอย่างเดียวใช้ได้ นี่ว่ากันถึตอนต้นแต่ตอนต้นนี่ความจริงโกตอนปลายก็ต้องใช้ไม่กันถ้านึกว่าต้นแล้วเราผ่านไปมันต้องใช้ก็แสดงว่าเราพลาดมากอารมณ์ไม่เข้าถึงความดีนี่เรามาพูดกรรมฐานตอนปลายเราบวชกันมาเพื่ออะไรเราเจริญแร้วกรรมฐานเพื่ออะไรเรามาสร้างความดีนี่เพื่ออะไรเพื่ออดชบ้าอย่างนั้นหร หรือว่าเอาไว้เป็นการสแสดงตนของคนอื่นว่าฉันจเจริญสมถกรรมาฐานิพขสนากรรมาฐานถ้าเป็นอย่างนี้ก็สแสดงว่าเป็นการจเจริญกรรมาฐานเพื่อรงเอเวจีมหานรกเพราะทำเพื่อครบกิเลสหรือทำไว้เพื่อคมครูคนอื่นเห็นคนอื่นทำอะไรแปลเป็นเค่ทิศหนึ่งเือไปตามเจติยาของเขา เราก็นั่งเพ่งนั่งจองว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นเขาไม่ดีอย่างนี้คนที่มีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้รู้ตัวไว้เลยว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่ไม่ดีมากกว่าคนนั้นาะนั่นมันเรื่องของเขาเขาดีและไม่ดีมันเรื่องของเขาแต่เราจิตระ้บบายอยุ่นแสดงว่าจิตของเราเป็นท่ายของกิเลสตัณหาควาทานและกุศลกรรม มีอารมณ์กระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่านเต็ไมไปด้วยความอิจฉาทิยามมีอารมณ์หยาบเป็นการเพร่งเล่งโทษของบุคคลอื่นเราเสียเขาอาจจะเสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าเราแต่เราเสียมากขาดทุนเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ก็ต้องจังสนวจิตเาว่าจิตที่ควรจะใช้นั่นก็คือมาวิจารณาตามความจริงของร่างกาย เพ่าร่างกายเนี่ยพวเขาสร้างขึ้นมาด้วยอะไรแล้วใครเป็นคนสร้างร่างกายของเราจริงๆมันสร้างโดยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเมื่อธาตุสี่ไปชมกันโดยเฉพาะมันก็มีสภาพเหมือนตุ๊กตาไม่รู้เรื่องมาู้ราตัวตัวอย่างคนที่ตายแล้ว ธาตุสี่บางบางอย่างมาทรงอยู่เป็นธาตุดินกับธาตุธาตุดินกับธาตุน้ำธาตุาาลมหายไปธาตุไฟหมดไปอย่างนี้เราจะทำอะไรกับร่างกายประเภทนั้นมันก็ยอมทุกอย่างมันไม่ดิน้นไม่หนไม่บนไม่เจ็บเพราะว่าขาดบุคคลผู้มีความรู้สึกคือวิญญาณนะธาตุ นี่มาร่างกายประกอบคนแล้วธาตุสี่ประชุมกันพร้อมแล้วก็มีอีกสองธาตุเข้ามาผสมคือวิญญาณาธาตุและธาตุรู้รู้รับการสัมผัสวันหนาวว่าร้อนว่าเย็นว่าหิวว่าหายปวดเมื่อยมาสบายนี่เป็นวิญญาณนาธาตุสำหรับอีธาตุหนึ่งนั่นคืออากาศสาเสท่าเข้าไปเสียงสถิตเต็มอยู่ในช่องว่างของร่างกาย แล้วก็ธาตุทั้งหกนี้มันทรงสภาพอยู่ในนานหรือไม่ในนานมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นรวมตัวกันดีแล้วก็เริ่มเสื่อมคลายตัวจากเด็กรูใหญ่นี่ไม่ใช่ใจะเลยขึ้นมันเสื่อมก็ไปหาตัวพังเนี่ยมาถึงความเป็นผู้ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวหน้ากายสมบูรณ์เต็มที่เปล่งปลัง่งเป็นเนื้อหนังเลือเด็ดฝาดแต่ต่อไปไม่ช้าอสงสมเด็จพระรมาโลก,กนาถแจงกล่าวว่ามันก็เดินลง โซมาทีละน้อยละน้อยแ,อยแสดงถึงความไม่เที่ยงของร่างกายเพราะธาตุสี่มันไม่เที่ยงทําไมมันจึงไม่เที่ยงใครสร้างให้มันไม่เที่ยงสิ่งที่ทําให้มันไม่เที่ยงก็คือเป็นกฎธรรมดาไม่ใช่ใครสร้าง <c oughs> ธรรมดาเขามันเป็นอย่างนั้นไอ้ที่เราไปนั่งหลงว่ามันจะอยู่กับเราหรือเราจะอยู่กับมันตลอดการตลอดสมัยนั่นมันเป็นความโง่ของเรา ทีนั่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงแนะนำบรรดาท่าพุทธบริษัทว่าเราประพฤติธปฏธิบัตินี้เราทำเพื่อความดับไม่มีเชื้อถ้าดับตัวนี้ได้เมื่อไรเราก็หมดทุกข์เราทำเพื่อถึงความที่สุดเัง่ความทุกข์คือไม่ทุกข์ต่อไปนั่นก็ได้แก่เอาจิตใจเข้าไวไม่ผูกพันในขันห้าคือร่างกาย เราเมียยมาวารมยอมรับนับถือกับคธนธรรมดาใช้ปัญญานิดเดียวถ้าเราไม่งงหรือว่าเราไม่ดือ้อเพราะว่าพระพุทธเจ้าเทศสอนเรามาแล้วเราฟังกันจนเบื่อฟังกันจนชินฟังจนกระทั่งเห็นพระคาสอนพระพุทธเจ้าไม่มีความสําคัญทั้งนี้เพราะอะไรเพราะาบางท่านเมีารมแบบนั้น ที่ว่าบางท่านก็เพราะาบางท่านเนี่ยยังมีอารมณ์หนาไม่ไ้กิเลสย,ยังสนใจกับจริยาของคนอื่นยังมีอารมณ์ประกอบด,ด้วยความอิจฉารียาเพ่งโทษของคนอื่นอันนี้อารมณ์ชั่วมากแล้วบางท่านก็ยังมีอารมณ์หลงหลงคิดว่าร่างกายนี้มันจะทรงอยู่มันจะไม่แก่มันจะไม่ตาย มีความหวังแต่เกยียรติกายไปขานาว่าข้านาเราจะทําอย่างนั้นหวังความจเจริญอย่างนี้เราจะรวยอย่างโน้นนี่เป็นอารมณ์หลงของคนเมื่อคนมีอารมณ์หลงแบบนี้มันก็มีทุกข์งงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้เป็นให้จิตมีความสุขที่เราก็ยอมรับนับถือกฎธรรมดาของขนา ว่าขั้นห้านี่มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความเสื่อมไปตรงกลางม,มีการสลายตัวเป็นที่สุดเราจะมาเมามันยึดว่ามันเป็นเราเป็นห้องเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไรเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับทัศนทีกฎธรรมดาไม่หวั่นไหวต่ออาการใดๆที่มันเกิดขึ้นโดยอำนาจของกรรมเมื่อความชั่วเก่าที่เราทำไว้มันตามมาสนองเมื่อาการนี้เกิดขึ้นเราก็ยอมรับทัศน์ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาคนทจะต้องมาตามจดตามทวงหนี้แล้วก็ใช้หนี้มันไปอยู่ๆมีใครเขาดา่าเราไม่ทำให้เขาดา่าแต่ว่าเขาอยากจะด่าก็ถือว่านั่นไปเอาขุนศนก,กรรมเดิมเราเคยด่าเขามาก่อนเพื่อปล่อยให้เขาดา่ามันจะได้เลิกกันหมดหนี้หมดสินอยู่ๆใครเข้ามาแกล้งแกล้งให้เกิดความกังวลกระวายก็คิดว่า,วาอาการอย่างนี้เราเคยเคยกระทำเขามาก่อน เมื่อเกิดอารมณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วก็ปล่อยเขาเป็นการโชดใช้นี้เดิมไอ้นี่เดิมมันจะมีหรือไม่มีก็าตามเพื่อการเป็นการรักษากําลังใจของเราให้เบาไม่ยึดในขั้นห้าปาทานที่ว่านาทีโลกเกนินที่ตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกก็เช่บ้านก็ถูกนินทานกันทั้งโลกเราถูกบ้างทำไมจึงจะต้องเดือดร้อน ตอนนี้ในโลกเราคิดว่ามันเป็นความสุขแต่ความจริงเราใช้ปัญญานิดเดียวพิจาจรณาเยาวโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายนี้เป็นที่ดึงทุกข์เข้ามารวมตัวกันทุกข์จากความเสื่อมไปทุกข์จากความแก่ทุกข์จากความป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากการพลดพรากจากาอาของรักของใจของชอบใจทุกข์จากความตายที่จะเข้ามาถึงที่เรานึกว่าเราไม่ต้องการมาให้ตายเพราะไม่ต้องการให้มันตายมันก็ต้องมีทุกข์ ถ้าใจของเราทําใจเหมือนพระรอรหันต์พระอรหันต์นั้นยอมรับตัณฑ์กุลธรรมดายอย่างเดียวคือนั่นก็ได้แก่คิดว่าร่างกายไม่เกิดขึ้นเว่าเกิดขึ้นมันก็เสื่อมรู้มันจะเสื่อมมัมถึงเวลาเสื่อมจริงๆแล้วก็สบายใจไม่หนักใจเพราะทราบมาแล้วรู้ว่าไอ้ร่างกายนี่มันจะต้องป่วยไข้ม่สบาย ถ้าการป่วยใข้ไม่สบายเคยคกิดขึ้นจิตมันก็เป็นสุขรู้อยู่แล้วว่ามันจะป่วยในเวลาที่มันจะตายจริงๆก็รู้อยู่แล้วมันจะต้องตายเมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็ไม่ไม่ไม่ลำบากใจเพราะคนที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราคนดีรว่าร่างกายมันจะต้องตายก็ดีพวกคนประพภกนี้เขาไม่ประมาทในความดี ตั้งหน้าตั้งตาสร้างความดีให้ปลากฏตามงคำแนะนำพระโอสมเดจพระสุคตคิดว่าถ้าตายคราวนี้แล้วเรื่องร่างกายที่เป็นทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราเราไม่มีความต้องการในมนุษย์โลกเราไม่ต้องการเทวโลกเราไม่ต้องการพรหมโลกก็เป็นแดนที่ไม่เต็มความสุข สุขประเดี๋ยวหนึ่งมันก็ทุกข์เราต้องการพระน,นิพพานเป็นเอคือเอแดนเองการเอกันตาบรม,มสุขนี่อารมณ์ที่เราเข้าถึงนิพ่านเป็นอารมณ์เพศไหนมันเป็นอารมณ์ยินอารมณ์ที่คิดประทุษร้ายบุคคลอื่นการแกล้งบุคคลอื่นไม่มีแม้แต่นิดหนึ่งอารมณ์โทสาที่จะเข้ามากระทบเราการถูกดา่าถูกว่ามันก็ไม่มีเห็นคนด่าเราเป็นคนบ้าไปเสียแล้ว เมื่อเขาบ้าเราก็ไม่ถี่มื่อไม่ถี่คนบ้าไม่ว่าคนเมาไม่เจ้าบ้ายอะไรก็ปล่อยมันไปอยากจะด่าก็เชิญดา่าอยากจะว่าก็เชิญว่ามันเดี๋ยวก็เหนื่อยนิ่มก็เลิกไปเรามีเวเคราจิตคิดว่านี่เราใช้นี่เขาเราเคยด่าเขามาก่อนนี่ถ้าร่างกายมันถูกาการการ,การสุดโรมิทรอนมันจะตาย ก็มีทำความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพทรงความทุกข์เราทุกข์มาแล้วตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้หาความสุขไม่ได้ถ้าร่างกายตรงนี้พังไปเสียเมื่อไรเราก็พอใจพอใจเพราะอะไรเพราะเราจะได้หมดทุกข์เราไม่ต้องแบกร่างกายไปรับต่อไปตายแล้วถ้าเราไันิพพาน ความรักในระหว่างเพศนั่ก็ไม่มีความทเยยทิยานในทรัพย์สินนั่นก็ไม่มีความโกรธความพยาบาทนั้นก็ไม่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านนันก็ไม่มีความสงสัยในคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีจิตยึดมั่นเือมั่นในคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเอกาลาโงเพื่ออารามณ์ทรงตัวไว้ ตอนนี้อารมณ์ที่เข้าถึงนิพพานเดีเรายังไม่ตายเขาเรียกว่าสังสารสังเสริญสังสารนิพพานคือดับกิเลสจะยังมีเบญจขันธ์เหลือเซสกนิพพานตอนนี้เวลาที่ดับกิเลสยังมีบัญจขันธ์เหลือถ้าจะถามพระอรหันต์ว่าท่านทุกข์ไหมบอกถ้าไม่ทุกข์พระอรหันตร้อนมันเราหิวมันเราอยากกินมันเราปรดจาระปัสสาวะมันเราพระอรหันต์ป่วยไข้มสบเหมือนเรา พระหลังแก่เป็นมนรราพระพระหลังมีความกวนกระวายทางร่างกายเหมือนกันแต่ว่าจิตเขาท่านปล่อยร่างกายเสียแล้วนี่ก็รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นถ้ารู้แล้วมันเป็นตามนั้นมันก็เกิดความสุขใจแทนทีม่มีความทุกข์นี่ถ้าว่าท่านหลายเมีารมได้อย่างนี้คิดว่าอย่างนี้เสมอๆจนถ้าารมจิตเคยชินสภาวะที่เป็นสุขก็ดีสภาวะที่เป็นทุกข์ก็ดีในโลก เป็นสบายของโลกแลอวต้วาพาแล้ววาจาที่กล่าวชมเชยก็ดีแล้วเจ้าที่กล่าวนินทาก็ดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับจิตจิตมีความสุขถือเนี่ว่าเรื่องวันนี้เป็นเรือ่บบอ,รองของธรรมดาอารมณ์ธรรบันดาท่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาทรงได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระดาหาันินอรบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรูดล้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอธิยาสาย่งกว่าจะดีย์สัญญาณบอกหมดเวลา